สวัสดีครับ พบกับ STYLESE อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมา unbox นะครับ คือเปิดกล่องนะฮะเปิดกล่องนะฮะ อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ mini flow gauge เป็นเกจหัวเดี่ยวนะครับของ TASCO BLACK นะครับ เกจหัวเดี่ยวของ TASCO BLACK แล้วก็ สายเกจนะครับของ TASCO BLACK ที่ใช้กับ R32 R410A นะครับ นี้เราจะมา ดูนะครับวิธีการใช้แล้วก็ ดูว่าหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนนะฮะ ไปพบกันเลยครับ นะครับ อันนี้พอเราเปิดกล่องมาแล้วเนี่ยจริงๆก็จะมีใบประกันนะครับใบประกัน นี้ก็เป็น หน้าปัดนะครับหน้าปัดแล้วก็เข็มบอก ตำแหน่ง pressure นะครับ เข็มบอกตำแหน่ง pressure นะครับของ TASCO BLACK ตัวนี้นะ อันนี้ก็เป็นตัวเปิดปิดวาล์วนะครับ ตัวเปิดปิดวาล์ว อันนี้ก็จะเป็น วาล์ว สวิตช์ของเขานะฮะอันนี้นะ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับ เราก็จะต่อสาย นะครับต่อสาย เพื่อที่จะไปหา ไปเข้ากับคอมเพรสเซอร์นะครับหรือสาย low pressure เรานั่นเองนะฮะ ส่วนด้านนี้เนาะด้านนี้เราก็จะใช้ต่อไปที่ vacuum หรือน้ำยานะครับ หรือสายน้ำยาเรานะฮะ อันนี้รุ่นนี้นะครับจะดีอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเกจหัวเดี่ยวนะครับพกพาง่ายแล้วก็ใช้งานง่าย ก็คืออันนี้ก็สามารถแขวน กับ ตัวแอร์นะครับคอยล์ร้อนของแอร์ตรงช่อง ขาแขวนได้นะครับ หรือว่าแปะ ก็ตรงนี้ครับก็คือติดกับตัวแอร์ได้เลย เพราะตรงนี้เป็น แม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็กนะเป็นแม่เหล็กในการดูดนะฮะ นี่นะครับประมาณนี้นะ TASCO BLACK ตัวนี้ เป็นเกจหัวเดี่ยวนะ mini flow gauge หัวเดี่ยว ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นสายเกจนะครับ ดูสายเกจอันนี้นะฮะสายเกจอันนี้ที่เรา มา unbox กันอันนี้นะ สายเกจตัวนี้นะครับ ก็เป็นเกจของด้าน low pressure เนาะ แต่จะมีวาล์วตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็คืออันนี้เวลามันเป็นสวิตช์วาล์วเนาะ เวลาเราขัน หัว ฝั่งนี้ใส่กับเครื่องนะครับ หัวฝั่งนี้ใส่กับ ตัวคอยล์ร้อนนะครับ หรือด้าน low ของตัวแอร์นะฮะก็หมุนเข้าได้เลยฮะ หรือหมุนด้านล่างนี่เข้า แล้วก็เราก็จะหมุน ให้มันกดวาล์วลูกศรลงไปได้อีกนะฮะ นี่ก็จะหมุนกดวาล์วลูกศรได้ด้านในนะฮะด้านใน อันนี้ด้านนี้ก็จะไปต่อกับ เกจนะฮะเกจ วิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อเราก็เอาสายนะครับ ต่อด้านล่างนะด้านล่างแบบนี้ฮะด้านล่างตรงนี้เลยฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็อย่างที่บอกครับฝั่งนี้ก็จะต่อไปหา vacuum หรือว่า ถังน้ำยานะครับได้ อันนี้ใช้ได้ทั้ง R32 แล้วก็ 410A นะฮะเกจตัวนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่สนใจวิดีโอนี้นะฮะแล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ